อาจารย์คะเรียนถามสถานการณ์ฝุ่น ในกทมอะค่ะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาในมุมมองของอาจารย์
ครับ
สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่า เราทำเรื่องนี้กันมาหลายปีนะ เราเห็นภาพเรื่องของฝุ่น ที่เริ่มไต่ระดับขึ้นมาปลายเดือนพฤศจิกา เข้า ธันวามกรากุมภา ค่ามันก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมา สูงต่ำมีความแตกต่างกันไปครับ อันนี้ความเข้มข้นที่สูงต่ำเนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมาตรการที่เราลงไปเนาะแต่มันขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศลมแล้วก็อุตุนิยมวิทยา บางปีความเข้มข้นอาจจะดีขึ้นมาสักนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่เพราะมาตรการ แต่มันเป็นเพราะว่าปีนั้น ลมฟ้าอากาศเอื้ออำนวยให้กับเรา เพราะฉะนั้นภาพเราอาจจะเห็นข้อมูลนะครับ ที่เราเตรียมไว้ในกราฟเนี่ยว่าแต่ละปีมีเรื่องของ inversion เกิดมากเกิดน้อยเท่าไหร่ และในขณะเดียวกัน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกามา เราก็เริ่มเห็นสภาพของ อุณหภูมิผกผันที่จะทำให้เกิด การสะสมของมลสารเรื่องของฝุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกแล้วดังนั้นภาพแบบนี้มันจะเป็นภาพเหมือนเดจาวูเนาะ
ค่ะ
เกิดซ้ำๆเกิดกลับมาใหม่ เมื่อปีที่แล้วเราเคยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีฝุ่นมี เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเข้ามาในสื่อโซเชียลค่อนข้างมาก ปีนี้ก็เริ่มอีกแล้วครับ เพราะความเข้มข้นเข้ามาทุกคนแน่นอนเป็นห่วงสุขภาพ แต่สุดท้าย เราก็ยังพึ่งพากับ ลมฟ้าอากาศ ซะเป็นส่วนใหญ่ แน่นอนครับ ภาคส่วนของฝ่ายราชการก็พยายามทำงานกันเนาะ แต่บางครั้ง เมื่อมาเจอกับสภาพ อุตุนิยมวิทยาที่เกินความสามารถ ยิ่งถ้าเราไม่ประสานงานกัน ที่มีประสิทธิภาพและเหมาะเจาะในเรื่องของเวลา ความ พยายามเหล่านั้นมันก็จะหายไปหรือไม่เกิดผลในเชิงของ การลดของฝุ่นมากนัก ดังนั้นสรุปง่ายๆ สถานการณ์ 2-3 ปีที่ผ่านมายังคงเหมือนเดิม ยังคงมีความรุนแรงของฝุ่นเนี่ย คล้ายกับของเดิม
อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้เรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นนะคะอย่างที่ผ่านมาเราพูดกันมาตลอดว่ามันเป็นนโยบายมีหลายนโยบายหลายกระทรวงจนกลายเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ ครับ
ในมุมมองของอาจารย์นะคะ จากนโยบายที่เขาเอาไปเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยอาจารย์มองว่ามีตัวไหนสำเร็จไหมหรือมันเป็นความล้มเหลวหรือว่ามันมีอะไรคืบหน้าไปแล้วบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วผมค่อนข้างดีใจมากเลยนะกับคำว่าวาระแห่งชาติที่เราอยากจะเห็นการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม
ค่ะ
แน่นอนครับสิ่งที่เราเห็นณตอนนี้ก็คือการปรับค่ามาตรฐาน จากเดิมเนี่ยซึ่งอยู่ที่50ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ให้เหลือ 37.5 โอเคครับมันเป็นภาพที่ดี แต่ความสำคัญของการปรับค่ามาตรฐาน อยู่ตรงที่ว่าแล้วเราจะทำอะไร กับการ ทำให้ค่ามาตรฐานมันอยู่ในเกณฑ์ ผมให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่า ตัวเลขถ้าเราอยากจะลดลงไปกว่านี้ก็ลดได้ครับ แต่อะไรคือมาตรการที่จะเข้ามา ที่ผ่านมาเนี่ยผม ได้บังเอิญได้รับทุนในการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษามาตรการและประสิทธิภาพในการลดฝุ่นละออง เราพบว่า ส่วนใหญ่นะครับมาตรการของภาครัฐ เราเรียกว่ามันเป็นมาตรการเชิงรับ เช่นขอความร่วมมือ ขอความ ร่วมมือกันเพื่อที่จะลด การใช้รถใช้ถนน ขอความร่วมมือเข้าไปปรับเปลี่ยน สภาพเครื่องยนต์คือเป็นมาตรการเชิงรับจะเป็นส่วนใหญ่ มีมาตรการเชิงรุกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการห้ามรถบรรทุกใหญ่ที่จะวิ่งเข้ามาในวงแหวนชั้นในเนี่ยก็มีอยู่บ้าง <coughs> แต่อย่างไรก็ดีครับ อย่างที่ผมเรียนตอนต้น ความเข้มข้นไม่ได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ลดลงบ้างในช่วงบางเวลาแต่ก็ค่อนข้างยากที่จะแยกว่ามันเป็นเพราะอุตุนิยมวิทยาหรือมาตรการ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะมาตรการเชิงรับเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถ ทำมาเป็นเชิงปริมาณได้ เพราะมันก็ขึ้นอยู่กับคนขึ้นอยู่กับจำนวนที่เข้ามา หลากหลาย มันเลยทำให้การชี้ชัดเนี่ยไม่เกิดขึ้น ประมาณนั้นครับ
อาจารย์การลดค่าจาก50ไมโครกรัม
ครับ
ลงมาเป็น37.5
ครับผม
อันนี้มันช่วยอะไรไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในทางทฤษฎีนะการลด ค่ามาตรฐานลงมาให้เป็น 37.5 มันจะต้องมีมาตรการเข้ามารองรับ
อืม
ว่าจะทำอะไรบ้างที่จะ ให้เขาลดลงมา
อืม
ต่ำกว่าเดิม เพราะณวันนี้เนี่ยมาตรการที่เราเคยมีอยู่ตอน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรกับ
ค่ะ
37.5 มันแทบจะไม่ต่างกัน ผมใช้คำว่าแทบจะไม่ต่างเนาะ ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นช่องว่างนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะประกาศใช้มาตรฐานใหม่ แต่มาตรการเดิม มันเหมือนกับ รถยนต์เนาะ เครื่องยนต์เหมือนเดิม เพียงแค่ตกแต่งทาสีข้างหน้าให้มันดูดีขึ้น
อืม
แต่มันก็ยังวิ่งได้เหมือนกับสภาพรถ ที่เป็นสภาพรถเดิมอยู่
ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์มองอย่างนี้ในฐานะนักวิชาการซึ่งอาจารย์ก็ทำเรื่องฝุ่นมาระยะหนึ่งทั้งวิจัยฝุ่นทั้งทำในหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่าปัญหานี้ค่ะมันจะสามารถแก้ไขได้ไหมคะแล้วก็ถ้ามันจะแก้ไขได้สำเร็จเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานมากน้อยแค่ไหน
ครับ คือผมมองว่า <coughs> ถ้าเรามองเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากเกินไป เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมก็จะได้รับ ผมว่าความยากของหน่วยงาน ภาคราชการอยู่ตรงนี้แหละครับ จะเข้มเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่ไปกระทบเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมซึ่งหลายคนก็คงไม่อยากทำ แต่ผมว่าเราเดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงแล้วว่าสุขภาพของประชาชนเนี่ยสำคัญมากกว่าเศรษฐกิจหรือเปล่า ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราอยากจะเริ่มปรับเปลี่ยนมาตรการที่มีความเข้มแข็งมันควรจะต้องออกมามีความเข้มมันจะต้องออกมา แล้วประเด็นเหล่านี้ให้ยกตัวอย่างหรือดูตัวอย่างจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ต้องไหนไกลครับสิงคโปร์ เวลาที่เขาจะ คุมประชากรของรถยนต์เพราะมันเป็นแหล่งกำเนิดที่ใหญ่ ประการหนึ่งของเรื่องของฝุ่นเลย เขาคุมกำเนิดเลยครับว่าถ้ามีรถยนต์อยู่1ล้านคันมันก็ต้อง1ล้านคันเท่านั้นไม่มากไปกว่านี้รถเก่าจะต้องเอาออกแล้วเปลี่ยนด้วยรถใหม่ มันก็เป็นการบังคับว่ารถที่เข้ามาใหม่ก็เป็นรถที่ปล่อยมลพิษน้อยจะเป็นรถ EV หรือรถอะไรก็ตาม เป็นอย่างนั้น ในขณะเดียวกันถ้าใครจะซื้อรถ ไม่ได้หมายความว่ามีเงินอย่างเดียวแต่ต้องดูสภาพว่าพื้นที่นั้นมันยังเพียงพอให้เราเอารถเข้าไปเพิ่มได้อีกหรือเปล่า
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่สิงคโปร์ทำ <coughs> หลังจากนั้น สิงคโปร์ ก็เริ่มที่จะใช้มาตรการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ภาษี เข้ามาเกี่ยวข้องหรือ tax ก็มาเกี่ยวข้องเดิมเขาก็จะมีโซนว่าเข้าไปในเมืองจะต้องจ่ายเงินเพิ่มสำหรับเอารถเข้าไปในเขตที่มันรถติด หลังจากนั้นปัจจุบันเมื่อต้นปีที่ผมไปเขาก็เริ่มเอาออกแล้วครับ
ค่ะ
โซนนั้นไม่ใช้แล้ว
อืม
แต่เขาคิดตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะ งั้น carbon tax ก็คือรถวิ่งออกจากบ้านคิดค่าใช้จ่ายแล้ว
อืม
ว่าถ้ารถเข้าไปหรือรถวิ่งออกมาควรจะต้องจ่ายเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ
เขาคิดตามระยะทางที่รถวิ่ง
อืม
รวมทั้งเรื่องของมลพิษด้วยฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นมาตรการที่ผมว่าต่างประเทศเขาก็เริ่มใช้แล้ว บ้านเราก็ควรจะเริ่มใช้ไหมเพราะปัจจุบันประชาชนมีทางเลือกในการใช้ รถไฟฟ้า
ค่ะ
ขนส่งมวลชน mass transit ที่เรามีอยู่แล้วงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเหมือนกับมีทุกอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ
มีระบบขนส่งมวลชนมีทุกอย่างแต่มันไม่เข้าที่เข้าทางที่จะรับลูกซึ่งกันและกัน งั้นผมว่ามันถึงเวลาหรือเปล่าที่จะต้องเริ่มดำเนินการแบบนั้น
ค่ะ อาจารย์แล้วชาวกรุงเทพอย่างเราอย่างชาวเราเนี่ยค่ะเราจะใช้ชีวิตยังไงให้ปลอดภัยหรือไม่เจ็บป่วยง่าย
คืออย่างผมเนี่ย หลายคนในเกษตรศาสตร์เขาจะใช้ผมเป็น indicator
ๆค่ะ
ในการที่บอกว่าวันนั้นวันนี้ จะทำกิจกรรมได้ไหม เพราะวันไหนที่ผม ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกวิ่งออกกำลังกายตั้งแต่ตอนเช้าผมจะเริ่มดู ค่าความเข้มข้นของฝุ่นก่อน
อืม
ค่าความเข้มข้นที่เป็นเรียลไทม์นะครับว่าตอนนี้ฝุ่นมันสูงไหม
ค่ะ
ถ้ามันเกินค่ามาตรฐานหรือมันมีค่าสูงวันนั้นผมก็จะงด
อืม
ผมก็จะไม่วิ่งแต่ถ้าวันไหนมันอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานเรา ก็ออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ควรจะต้องบริโภคข้อมูลให้เป็น บริโภคข้อมูลยังไงเรามีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เรามีข้อมูลหลายข้อมูล ข้อมูลในเชิงของพื้นที่ ถ้าเรามีที่บ้านเราดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นไกด์ได้ว่าเอ้ยวันนี้มันสูงหรือมันต่ำแต่ถ้าเช็คให้มันแน่ชัดจริงๆก็เป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการ Air for Thai หรือของกทม.สามารถเช็คได้ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็มาตัดสินใจว่าค่าที่เห็นมันควรจะออกไปทำกิจกรรมไหม
อืม
แต่ถ้ามันสูงเราก็ควรงดหรือหลีกเลี่ยงพร้อมทั้งมีอุปกรณ์ ในการป้องกันตัวเองหน้ากากอนามัยที่เราคุ้นเคยนะครับเครื่องฟอกอากาศที่เรามีก็ควรจะต้องใช้ในช่วงเวลานั้น แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ควรที่จะต้องช่วยกันในการ ลดการปลดปล่อย ผมเป็นคนประเภทที่ ไม่ชอบการเดินทางไกลเพราะผมเชื่อว่ามันก็คือเรื่องของการปลดปล่อย ถ้าผมบ้านผมอยู่แถวเกษตรแต่ผมไปทำงานแถวปทุมวัน การเดินทางของผมก็ระยะทางมากขึ้นเผาผลาญน้ำมันมากขึ้นก็คือการปลดปล่อยครับ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกคนช่วยเหลือกันได้แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใช้ขนส่งมวลชน ภาพแบบนี้เราควรจะต้องช่วยกันครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝุ่น
ค่ะ อาจารย์ถามเรื่อง มีข้อเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับ การแก้ปัญหา หรือว่ารัฐบาลกทมควรทำอะไร บ้างไหมในมุมมองของอาจารย์ค่ะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้น ภาคราชการเขาก็ทำ แต่ละหน่วยงานก็ทำงานกันหนักครับ แต่บางครั้งมันเหมือนกับมันไม่ไปในทางเดียวกันทั้งหมด ผมยกตัวอย่างอย่างนี้เนาะ ในบางประเทศ เมื่อมันมีลักษณะของภัยที่มันมาจากธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถจะหยุดเขาได้ ของเราก็เช่นเรื่องของอุตุนิยมวิทยานะครับสภาพอากาศแบบไหนที่ ฝุ่นก็จะสะสมอยู่ได้นาน หลายคนเริ่มทราบแล้ว <coughs> ดังนั้น ถ้าสมมุติว่ากรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศบอกว่าเนี่ยอีก2วัน ฝุ่นจะเยอะเนื่องมาจากสภาพอากาศไม่ดี หน่วยงานที่อยู่หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่น ควรจะต้องปฏิบัติ 1 2 3 4 หมายความว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเป็นผู้ประกาศ และหน่วยงานอื่น ที่เกี่ยวข้องต้องทำตาม
อืม
โดยที่ กรมอุตุนิยมวิทยามีอำนาจสูงสุดในการ สั่ง ให้ปฏิบัติและสั่งยกเลิกแต่เพียงหน่วยงานเดียว
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่า ถ้าสภาพอากาศไม่ดีกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศและ ออกคำสั่งแล้ว
อือฮึ
แต่ในส่วนของ กระทรวงคมนาคมจะต้องประกาศซ้ำเพื่อให้ยกเลิกหรือหยุด หรือกทมต้องมาสั่งประกาศอีก
อืม
ผมว่ามันกลายเป็น ทุกหน่วยงานเท่ากันหมด
ค่ะ
คุณจะสั่งก็ได้หรือคุณไม่สั่งก็ได้วันที่สั่งแล้วแล้วคุณจะสั่งยกเลิกเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนกับการทำงานที่มันไม่เป็นไปทางเดียวกัน ถ้าวันหนึ่งที่เราเกิดภัยพิบัติแบบนี้มันควรจะเป็น single command ไม่ใช่เหรอ
อืม
แน่นอนครับถ้ากรมอุตุ ไม่อยากจะเป็นผู้ประกาศสำนักนายกประกาศเลยได้ไหม
อืม
ใครก็ได้สักคนหนึ่งที่มันมีอำนาจสูงสุด มีอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยบอกผมว่า เนื่องมาจาก ระบบราชการไทย ทุกกระทรวงทุกกรม มีอำนาจมีพรบของตัวเองถืออำนาจของตัวเองสูงสุดดังนั้นเราใหญ่ เท่ากันหมดทุกอัน ไม่มีใครกล้าสั่งใครได้ที่จะเป็นข้ามกระทรวง
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะแต่ผมมองเห็นภาพที่มันเกิดขึ้นแล้วผมอยากเห็นภาพที่มันเป็น single command และทำงานในทางเดียวกัน
ค่ะ
แน่นอนครับ หลายคนก็อาจจะเกิดผลกระทบถ้าเราสั่งอะไรออกมา
อืม
แต่เราก็ต้องมีความแน่ใจว่าวันนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของหน่วยงานครับเราต้องเอาเรื่องของคุณภาพเข้ามามากกว่าเรื่องของผลประโยชน์ครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วที่ผ่านมาค่ะ เห็นมันมีหลายหน่วยงานมากที่มีแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนผ่านทางแอปพลิเคชันบ้างผ่านทาง
ครับ
LINE หรือ ออกเป็นข่าวสารมาเนี่ยอาจารย์มองว่าเขามันมีปัญหาติดขัดอะไรที่ผ่านมาบ้างไหมข่าวสารมันไปถึงประชาชนจริงๆบ้างไหมคะ
คือผมกำลังมองว่าในส่วนของข้อมูลเนี่ยผมใช้คำว่าข้อมูลก่อนนะ
ค่ะ
ข้อมูลก็คือตัวเลขที่เราตรวจวัดได้
อืม
งั้นใครก็ตามก็มีข้อมูล
อืม
เกษตรก็มีข้อมูลกรมควบคุมมลพิษก็มีข้อมูล
ค่ะ
กทมก็มีข้อมูลหรือประชาชนทั่วไปก็มีข้อมูล แต่ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ยังไม่ผ่านการกรอง การดูจากผู้เชี่ยวชาญ
อืม
เพราะฉะนั้นในเชิงของ ทางด้านการศึกษาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าหลังจากข้อมูลเนี่ยมันต้องเปลี่ยนมาเป็น information ซะก่อน
อืม
information ก็คือสารสนเทศที่ผ่านการคัดกรองผ่านการดูแล้ว เมื่อมันมีคนคัดกรองแล้วเอาเข้ามาอยู่ในระบบ ไม่ว่าจะอยู่ในระบบของ Air for Thai หรือของกทมซึ่งมีคนผู้เชี่ยวชาญเขาดูอยู่แล้วเนี่ย information เหล่านี้มันควรจะเอาไปใช้ในการตัดสินใจหรือ decision making นั่นเป็นระบบแบบนั้น
อืม
จากข้อมูล information หรือสารสนเทศ แล้วก็ไปเรื่องของ decision making
อืม
ฉะนั้นการมองแบบนี้ให้เป็นระบบ เราต้องเข้าใจว่าณเวลานั้น ประชาชนทั่วไปบริโภคอะไร
อืม
บริโภคข้อมูลทั่วไป หรือข้อมูลที่เป็น information information ก็จะได้จากหน่วยงานเป็นสำคัญ หน่วยงานของรัฐนะ
ค่ะ
หรือมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เขามีผู้เชี่ยวชาญในการดู หลังจากนั้น ข้อมูลเหล่านี้ก็ควรเอาไปใช้ในการตัดสินใจจริง ๆ มันจะได้เป็นประโยชน์ในทางเดียวกัน
อืม
การตัดสินใจไม่ใช่ว่าการตัดสินใจที่เกิดขึ้นเกิดจาก ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องเกิดจากข้อมูลและ information ที่ดี มันจึงทำให้ข้อมูลเนี่ยมีคุณภาพ
อืม
นั่นแหละครับเป็นระบบแบบนั้น
ค่ะ อาจารย์แล้วถ้าอย่างวันเนี้ยมันจะมีกลุ่มคนที่เขาอยากจะทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางภาครัฐเนี่ยแหละค่ะที่มันมีกระจัดกระจายอยู่4-5หน่วย6หน่วย7หน่วยเงี้ยเข้ามารวมอยู่ในแพลตฟอร์มของเขา
ครับ ครับ ครับ
แล้วย่อยให้กับประชาชนเพื่อจะได้
ครับ
รับรู้ ในช่องทางเดียวเลยอาจารย์มีความเห็นยังไง
อืม ตรงคำว่าย่อยให้ทุกคนรับรู้เนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะมันเป็นเรื่องของ Science Communication คือไอ้เรื่องของข้อมูลเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นวิทยาศาสตร์ ซึ่งวิทยาศาสตร์พอนักวิทยาศาสตร์พูดก็จะใช้ คำศัพท์หรือ อะไรก็ตามที่อาจจะเข้าใจยาก แต่การทำ Science Communication หรือการเชื่อมข้อมูลเหล่านี้ลงไปที่ผู้บริโภค ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ควรจะทำ แล้วข้อสำคัญที่สุดมันก็เป็นช่องทางเดียวนะครับ ที่คนจะบริโภคข้อมูลได้ แต่ก็อีกนั่นแหละ ในความเป็นจริง อย่างข้อมูลของ หน่วยงานต่างๆ แล้วก็ ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงาน อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้น แต่ละกรมแต่ละกองเขาก็มีข่าวสารของเขา ที่จะไม่เหมือนกัน นั้นใครจะดึงข้อมูลอะไรมา แล้วอยู่ตรงนั้น
อืม
มันอาจจะต้องมีเรื่องของ หน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เพราะมันเป็น แหล่งที่มาจากหน่วยงานที่ต่างกันนะอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องไปพิจารณาดีๆนะครับ